พี่น้องเอ้ยจ้าเสียงแดดอันของฝาก FC ทั้งใบทั้งหยังใบขวดละ3,000 4,000เอากลับกันจะได้ง่ายอยู่พันเศษพันเศษอันนี้อย่างดีพี่น้องครับผม วิธีการเอากลับบ้านไปฝาก ซุ่มอยู่โตเกียวตัวซุ่มเขาเฮ็ดงานเหตุการณ์เฮาเขาก็สิดีใจตัวเนาะเอาไปฝากทีมงานเฮา
อืมห่อเมือ
เอาเมื่ออันนี้ ผู้น่ะเพิ่นเขียนมานี่เห็นบ่นี่
อืม
เอาจังไดนี่กองเอ้ย บายนี้แม่พี่บอกเอามาให้พี่บิ๊กเด้อบักหลายเก่งคักอายุน้อยล้านวาซันพี่อุ
อืมพี่อุ
มีโอกาสจะจ้างโตเกียวมิวสิกเด้อจากแม่ ส้ม แม่ส้มเด้อจ้างให้เด้อแม่
ไม่ไม่เอาเสื้อผ้าออก
ฮะ
เอาเสื้อผ้าออกมาใส่นี่
เดี๋ยวกำลังปั่นอยู่
หรือว่า
มันต้องใช้อันนี้ห่อไงความหมาย
กำลัง โยกย้ายครับ
เอานี่เอาอันนี้ไปฝากนะ
นี่ มา
นี่
อุ้ยบอก
มาเปิด
กล้วยไม่มุกเดียวเมื่อกี้นี่
อันนี้ไปฝากน้ำนี่เอา
มาเปิดกลางกันอิหยังนี่ สิ้นแห้ง
หมูแดดเดียวบ่กล้าทิ่ม กิน
มาเปิดอันอยู่กลางอัน สนามบินเลยครับ โอ้ย
เดี๋ยวอันนี้เอาเดี๋ยวเขาไม่เอาเดี๋ยว
ห่อเมือ บ่ได้มักดอกครับมันนั่น กินแล้วมันเว้าม่วนว่าซั้น เว้าม่วนอยู่บ่ กินแล้วมันเว้าม่วน
สุรากินแล้วผู้ใดกินแล้วก็เหล้าเด้อเมา
อืม
ใครกินเหล้ากันเมาด้วยจ้า
อื
มึงรู้แค่ไหนวะ
ม เอาห่อ
บ่มักดอกแต่ว่าเพื่อนเอามาฝากก็ต้องเอาพี่น้อง
แม่น
มันแตกที่ของเขาเนี่ยเขาจะปรับมันบิน
บ่แตกดอก
มันก็อยู่ในกระเป๋า
บล็อกอะไรไปหาหมู่เนี่ยเขาจะว่า
เดี๋ยวนี้บ่ห่อหยังนำเขาบ่
นี่ไงมีแล้ว
บ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแม่นบ่
ป๊าดพี่น้องปัน
อืม
อพยพให้อัน
อืม
ให้มันเชี่ยงออกจากอันมรดกโลก
<chuckles>
อันนี้ได้ทำนี้ได้นี่กวดสันเอาทางนี้ปะ
ปิดเลย
อืมแม่นเบิดตัวนี้
อุ๊ยเหลือ
บ่ต้องเอาเมือดอกเสื้อผ้านั่น
อีหลี เอาถิ่มซะอัน
<chuckles>
กางเกงตัวละหมื่นนี่เอาถิ่ม
อืม
นี่ถิ่ม
เสื้อผ้าก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่ได้นี่เขามาหอมาแล้วสองคนบ่
นี่
ให้เป็นจริงแล้วเอาไม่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 เอา
ไม่เอาเลยใช่ไหม
เมียมันเป็นป่องไงคุณ อันนี้บ้านเปิดบ่ได้เปิดแล้ววัน
เอา
เลื่อนเลื่อน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วก็เขาก็
ยังบ่ได้เปิด เปิด
เอาโลดเอาโลด
เปิดแล้ว
บ่ได้เปิด
โอ้ยมึงกับเบิ้งเลยเขาเปิดแล้วเขากินแล้วเนี่ยมันตัดแล้วมันอยู่นี่
เอาบ่
เอาเขา
อุ๊ยคือพอดีมือดีจัง
โอ๊ย
ทุบ
โอ๊ย
บ่ฮีดอกเปิดแล้วก็ได้ซุ่มอยู่ห่างก็ได้ว่าแต่ของแม่งนอกเขาก็บอกเขาล่ะ
บ่ซุ่มอยู่หันล่ะซุ่มอยู่นี่ล่ะไปห้องก็สิกินน่ะ
อืม โอ้นี่
แตกสะพานคว้าฉันซะล่ะ
วันนี้คือเป็นตาแซ่บแท้วะ
อะไรกันตาย
หือ โอ๊ย
โอเคเด้ออย่างนี้สุดเลย
อิ่ม
เบิดบ่น้อพี่น้อง
พอดีนะไม่เสื้อผ้าไม่ได้ออกเลย มันก็อยู่อย่างนี้เลย
แต่เหลืออันนี้นะ
อะไรจ้า
ขวดน้อยไหม เครื่องดื่มน้อยไหม
อ๋อเครื่องดื่มน้อย
อ๋อ
พ่อบ่อันนั้นได้บ่
ได้อยู่ครับผมน่าสิได้อยู่สักสองอยู่
ในเอามาสอดแจกเลย เอาอันนี้ไหม อันนี้เราทีเนี้ย กินแล้วประสาทขึ้นนี่ดีเราฟัง
กิน
หลอดไทยกับคืน
กินแล้ว
ประสาทขึ้นนี่ดีไม่อยากกินเลยพวกนี้
อืมกินแล้วโพดดีดี
ช่วงนี้งดไหว้พี่น้องช่วงนี้งดไหว้เพราะว่ามัน
มันเป็นหยังครับ
จะเป็นอันนั้นอันนี้
อืม
โอ้
โยโยโย่
เอามาใส่ดิ เสียงมาโหลด
แกะออกไหม
เอ๊ะนี่ เอาแมวไหม โอ้ย เขาก็ได้ตรวจจับสุรา พุงศุลกากร
น้อยแน่ได้ไหม
โอ้ยมาขนเอาคักเอาแน่แท้วะ
เขาเรียกว่าไม่ได้ขน แค่เปลี่ยนเรียกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเครื่องดื่ม
เพิ่นว่า อ๋อ
เขามีเหตุผลของเขาอยู่
ฮะ ไม่เห็นแล้วคุณ
มีเหตุและผล <chuckles>
ตอนนี้ว่าไปทั่วแล้วพี่น้องวิสติแล้ว
นอนน้อย
สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานา โอ้ย แน่นดีแท้จ้า
อันนี้ก็ของฝากเหมือนกันก็ไม่ใช่มีแต่เหล้านี่
อื ม อ๋อขนม
ช็
ที่เอาไป
ก็มีเด้อครับ
อกโกแลต
อันนี้ขึ้นเครื่องได้ปกติ
ขนมก็มี
นี่คืนบอ
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็มา
ปาดอุ้ยอันนี้เมียไปอันเศร้ามันคือเป็นไปได้
โป๊ะกันเหรอ
เออ ไปย่าน
เอาเสื้อผ้าออก
บอต้องมีปัญหาอะไรมันจะสิบอกไปย่านตอนนี้ แกมาทำกันเองไหม
อืม
โอ้ยเอา เอ็มบีชุดเรามาห้องผมเด้อนี่
อืม
ศูนย์
แต่ว่าเอาครีมไม่ได้ลา
เอา เอ็มบีชุดเรา แต่แค่นี้คือจะมันดีป่ะ มันไม่ได้นั่นนี่มันจะกดไม่ได้ ไม่ได้ว่ะกล้อง
บ่ได้บ่ครับ
ว่าได้ว่าได้ มันอันนี้ว่าได้
เอาตัวนี้ออกนี่มัน
นี่คือเครื่องอะไรประมาณนี้
อืม
แต่มัน
ได้
100 ml อยู่เดะไม่100 ml เลย
เดี๋ยวนะ ขออนุญาต อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
เอาถุงนี้นำบ่นี่ถุงนี้ก็แม่นบ่นี่ นี่ไหม
แมนเซอร์สปิด
อืมได้แล้วนะนี่ ได้แล้วได้แล้ว นั่นละ อืม
มันกดอะไรได้
มันบ่แม่นผ้าเนาะมันกดบ่ได้เนาะ
แมนมันเป็นปึกเลยนะ
อืม
เดี๋ยวนะเอา หรือว่าเป็นน้ำส่งคนเดียวว่ามันหลายวะ
มันใส่นี่บ่ซั้นนะ
กับปอนะ
มันมีผ้าทางใต้หลายบ่ตัวนี้
บัว
อย่าให้มันนูน
ส่งยีน เอาบาดนี้ อืมได้แล้วบัดนี้
ถ้าเป็นไปได้
ยอบลงบัดนี้
ในใจได้อ้ยู่
เฮ ย ประมาณ50โล
แต่ว่าตอนนี้
อ่ะถ้าไม่ได้เอามานี่
ไม่มันจะล็อกพอดีเลยพอดีละ
ได้อยู่ได้อยู่
โป๊ะ
โอ้คลิปยาวเลยเดะนี่
เกิดอะไรขึ้นกับ FC เด้อเบิ่งซอยกัน กล้อง <coughs> ปะ
<laughs> อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
รักษายิงชีพ
เออ จบจ้าไหนดูสิ
โอเค
อันนี้นะอันนี้
ปั๊บ ใบเดียว20 ลูก
เบิ่งสิหิ้วให้
โอเคนะครับทุกคน
โอ๊ยประมาณ15 16 โล
อันนี้เขาแถมให้หมดเลยจะบอก ที่ดีก็บ้างที่ไม่หมดแล้วนะ
มา
ว่างๆเยอะ
ฝากไหมเอา ห่ออยู่ดอกบริษัทนั่นดอกถือ
เอาอันนี้น้องเด้อ
โอเคนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปขึ้นเช็คอินไทย
นะ
กับไทยนะครับ